วันนี้ผมไลฟ์ทางช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับเพราะว่า ทางอีกช่องหนึ่งเนี่ยช่องดำเนี่ยโดนปิดกั้นนะฮะ โดนปิดกั้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะขออนุญาตไลฟ์ทางช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับ วันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้เวลาประมาณเก้านาฬิกาเศษนะครับ ทหารไทยก็ เดินลาดตระเวนปกป้องอธิปไตยแผ่นดินไทยนะครับก็ ไปเหยียบกับระเบิด ที่ทหารเขมรมันแอบลักลอบเข้ามาวางอีก หลายท่าน โดยเฉพาะประชาชนคงจะสงสัยว่า อ้าว ทำไม เหยียบขาขาดไปหกคนแล้ว ทำไมไปพลาด เหยียบ ขาดคนที่เจ็ดอีกนะครับนี่ขาที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่ทหารเราจะต้องพิกลพิการ มันอย่างนี้ครับ ไอ้เขมรเนี่ยมันหลอกเราหลังจากที่ไปเจรจาตกลงกันแล้วนะครับ โดยมีประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเป็นตัวกลางว่าให้ไทยกับเขมรเนี่ยพูดคุยกันเจรจากัน เราก็ตกลงกันหลักๆสี่ข้อหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายต้องถอนทหาร อาวุธหนักออกไป สอง เขมรจะต้องทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ต้องทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด เขมรก็ทำถอนทหารไปหน่อยหนึ่งแต่แม่นตรึงกำลังตามแนวชายแดนเต็มไปหมดเลย นะครับเต็มไปหมดเลย มันถอนโชว์หน่อย นะครับถอนโชว์หน่อย มันไม่ถอนจริง แต่ไทยเราเนี่ยสุภาพบุรุษเกิน ถอนอาวุธหนักกลับออกมาหมดเลย ทหารที่ ยังรักษาการอยู่แนวชายแดนเนี่ยตามวงรอบปกติ ก็จำเป็นต้องลาดตระเวน ในพื้นที่เขตอธิปไตยของประเทศไทย จุดที่โดนกับระเบิดเที่ยวนี้เนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทหารไทยก็เดินลาดตระเวนครับเป็นเส้นทางเดินในป่าเนี่ยเดินลาดตระเวนตามปกติ กลางคืนเราไม่มีการลาดตระเวน ไอ้ทหารเขมรเนี่ยมันก็จะอาศัยช่วงจังหวะกลางคืนที่ว่างเนี่ยแอบเข้ามา ลอบวางระเบิด นะครับ เพราะทหารไทยเหยียบตบเข้าไป ได้รับบาดเจ็บน่าจะข้อเท้าขาดคนหนึ่งและได้ ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกอีกคนหนึ่ง มันน่า สงสารน่าเจ็บใจ ไอ้เขมร มีพฤติการอย่างนี้มันคบไม่ได้ครับ ผมบอกไว้ใจเขมรได้ไว้ใจได้แป๊บเดียวแค่ช่วงเช้า สายนี่ มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับ เพราะข่าวออกว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดเขมรอีก มันดีใจ นะครับ บริบริเวณเนินสามศูนย์ห้า มันยิงปืน มันยิงปืนเล็กปืนกลมือ อาก้า อย่างนี้นี่มันเอาไว้ได้อย่างไรครับ อย่างนี้เอาไว้ได้อย่างไรครับ ต้องเปิดฉากรบกับแม่นอีกรอบครับไอ้เขมรจังไรพวกนี้ ต้องเปิดฉากรบอีกรอบหนึ่งนะครับ เลิกคุยกับมันได้แล้วครับ เลิกญาติดีกับมันได้แล้ว ตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ทั่วโลกมีตั้งสองร้อยประเทศไอ้ประเทศจังไรนี่ จะต้องไปคบกับมันทำไม รอไอ้ฮุนเซนฮุนมะเน็ตเสียชีวิตก่อน ถึงจะคุย นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลก็ ออกมาพูดว่า ยกเลิกการเจรจาทุกอย่างกับเขมร ยกเลิกการส่งตัวประกันเฉลยศึก สิบแปดคนกลับ อนุมัติให้ กระทรวงกลาโหมและฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ ปฏิบัติการได้ ตามดุลพินิจของฝ่ายทหาร ฝ่ายการเมืองไม่ขัดข้อง กับฝ่ายทหาร ผมขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศอีกแล้ว กองทัพอากาศออกมาโพสต์นำเครื่องบินขึ้นฝึกบินเลย เพื่อจะจัดการกับเป้าหมายที่เป็นอันตรายต่อประเทศไทย แสดงว่ากองทัพอากาศพร้อมรบตลอดเวลา ผมว่า กองทัพภาคที่สองเปิดศึกเลยครับ แต่ทหารไปเหยียบกับระเบิดเราจะเปิดศึกยิงมันก่อนก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่า เราเป็นฝ่ายรุกราน ที่ผมบอกว่าท่าน แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบัน ต้องจัดกำลังเฝ้า เฝ้า ซุ่มโป่ง พอทหารเขมรลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของประเทศไทยเพื่อลอบวางระเบิดต้องยิงแม่นเลยไอ้พวกนี้ยิงให้มันตายมันทรุดอยู่ตรงนั้นแหละครับ มันตายอยู่ในเขตผืนแผ่นดินไทย มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่มีคุณมาลุกลานอธิปไตยไทย ไอ้พวกนี้ตายก็ตายพร้อมกับระเบิด ไม่ว่ามันจะวางไปแล้วหรือกำลังจะวาง ถ้าไม่จัดการเด็ดขาดอย่างนี้นะ ลูกน้องก็ขาขาดไปเรื่อยๆแหละครับ ลูกน้องก็จะขาขาดไปเรื่อยๆเพราะท่าน ต้องสั่งให้เขาลาดตระเวน คนลาดตระเวนมันไม่ใช่ นายทหาร ชั้นผู้ใหญ่ มันก็แค่จ่าหัวหน้าชุด ลาดตระเวน นะครับ แต่เขามีชีวิตจิตใจนะ เขาจะเป็นจ่าเป็นนายสิบหรือเป็นพลทหาร นะครับ แทนที่จะต้องลาดตระเวนอย่างนี้นะ จัดกำลังซุ่มโป่งแม่นดีกว่า เราไม่ต้องเคลื่อนที่ และดักไอ้พวกเคี้ยเนี่ยทหารเขมรเข้ามาเนี่ย ดักเลย พอเข้ามาเขตประเทศไทยยิงแม่นเลยครับ จะใช้ปืนเก็บเสียงก็ได้ยิง ให้มันสุดขาหลักฐานอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับแต่ถ้ามันเปิดฉากยิงเราก็เปิดศึกกับแม่นอีกรอบนะครับจะได้เอาปราสาทตาควายและลุกไปในแผ่นดินมันเลย ผม เห็นแล้วโมโหแทน มันผิดหลักกฎสากลของโลกชัดเจนอยู่แล้ว ถ้ามึงคิดจะคุยกับประเทศไทยดีๆเนี่ยมึงก็ต้องจัดกำลังทหารเขมรมาเยอะๆร่วมกับประเทศไทยเริ่มเก็บกู้กับระเบิดแต่นี่มันไม่ยอม เราจะไปเก็บ กู้กับระเบิดเสือกมาโต้แย้งอีกว่านี่เขตประเทศเขมรนี่ ดินแดนที่โต้แย้งสิทธิ์กันอะไรกัน มันไม่มีความจริงใจไอ้คนจังไรอย่างไอ้ฮุนเซนอย่างเงี้ยเราจะต้องไปคุยกับมันทำไม นะครับ มันน่าโมโหครับผมเห็นใจนายทหารชั้นผู้น้อย นะครับ เห็นใจนายทหารชั้นผู้น้อย พวกเราต้องรักกันครับ คนไทยต้องรักกันนะครับ คราวนี้ผมมาพูดถึง ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ภาวะไม่ปกติกลับมาอีกแล้วครับ ภาวะไม่ปกติกลับมาอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้น ประทานโทษผมไม่ได้มาบอกให้ท่านตื่น ตกใจนะครับ ท่านต้องเตรียมความพร้อมอีกแล้วครับ เตรียมความพร้อมอีกแล้วครับ เตรียมความพร้อมถ้าทางกองทัพ หรือทางราชการประกาศให้มีการอพยพมันจะได้ไม่ฉุกละหุกครับ ผมบอกมา ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาว่านอนหลับให้อิ่ม ทำมาหากินไป แต่ตอนนี้ทหารไทยเริ่มเหยียบกับระเบิดทหารเขมรเริ่มยิงปืนเล็กประจำกายยั่วทหารไทย นะครับ ผมไม่รู้ผู้บังคับบัญชาทหารไทย สั่งให้ปะทะ กันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นห่วงครับเป็นห่วงชีวิตนายทหารชั้นผู้น้อย นะครับ รถถังปืนใหญ่ต้องเตรียมขึ้น รถเทรลเลอร์เข้าไว้แล้วครับ ไว้ใจไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับแต่ขอบคุณ ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ท่านเตรียมความพร้อมสูงมาก นะครับเตรียมความพร้อมสูงมากในการที่จะ ช่วยเหลือ ในการที่จะช่วยเหลือทหารนะครับทหารบกนะฮะ เที่ยวนี้ก็เอาให้มันจบๆไปเลยครับให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับ กับเขมรเนี่ยครับ จะเปิดศึกแล้วมันจะลุกลามถึงเป็นสงครามระหว่างประเทศก็ต้องทำครับ อย่าเอาคนจังไรมาอยู่ใกล้ๆเราเลยครับ อย่าเอาไอ้ไอ้ ไอ้พวกนี้ มาอยู่ใกล้เลยเลิกคบกับมันเถอะครับ ไอ้ความหวังที่จะเปิดด่านนี้ปิดตายไปได้เลย ปิดตายไปได้เลยครับปิดตายไปได้เลยนะครับ มันเจ็บแค้นนะ มันเจ็บแค้นนะครับ มันแอบลอบมาวางระเบิดเราเดินเราอยู่ทุกวันเราลาดตระเวนเราอยู่ทุกวัน แล้วก็น้องๆเขาก็คิดว่ามันอยู่เขตประเทศไทยลึกเข้ามาไม่ใช่อยู่เขตแนวชายแดนนะ ลึกเข้ามาในเขตประเทศไทยตั้งหนึ่งกิโลเมตรนะครับ พันเมตรนะครับพันเมตรกว่าๆแต่มันย่องมาได้ไงมันคลานมาได้มันหมอบมาได้ วางแล้วมันก็หนีกลับไปนะครับ เลิกเจรจากับมันเถอะครับเลิกคุยไม่ต้องคุยเหี้ยอะไรกันแล้วนะครับ นะครับ ไม่ต้องคุยแล้วครับ เท่ากับนายกอนุทินสั่งให้เปิดศึกได้แล้วนะ นะครับสั่งให้เปิดศึกได้แล้วนะครับ เพราะนายกอนุทินบอกทหารแล้วว่าจัดการไปตามใจชอบเลย นะครับ มันอยู่ที่ทางฝ่ายทหารแล้วครับ ประท้วงนี่ไร้ประโยชน์ครับประท้วงไปตั้งสี่ห้าร้อยครั้งแล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างผมว่า ประท้วงไปอีก พันครั้งก็ไม่ได้เรื่อง นะครับ ประท้วงไปอีกพันครั้งก็ไม่ได้เรื่องครับ แนวชายแดนต้อง หูไวตาไวนะครับแต่ว่าผมเรียนว่าก็เตรียมความพร้อมเข้าไว้เตรียมความพร้อมเข้าไว้นะครับเก็บข้าวเก็บของเตรียมอพยพเข้าไว้ก่อน ทางราชการประกาศก็ต้อง ปึ้งทันทีเลยนะครับเคลื่อนย้ายกันทันทีรถเติมน้ำมันให้เต็มหันหัวออกนะครับ หลุมหลบภัยใกล้ๆบ้านก็ไปทำความสะอาด นะครับเตรียมน้ำมันตะกงตะเกียงให้เรียบร้อยเผื่อไฟดับนะครับ เผื่อไฟดับ แล้วก็ ศูนย์อพยพของกระทรวงมหาดไทยก็ต้องเตรียมเปิดเข้าไว้แล้วครับต้องเตรียมเปิดทุกอย่างต้องเตรียมความพร้อมเข้าไว้หมดครับ ทุกอย่างต้องเตรียมความพร้อมไว้หมดนะครับ แล้วผมเองก็ขอเรียกร้องนักสิทธิมนุษยชนของ ประเทศไทยนะครับ กรณีอย่างนี้ ทหารเขมรทำผิดกฎ แอบลอบวางระเบิดจนทหารไทยต้อง ได้รับบาดเจ็บสาหัส ท่านออกมาเรียกร้องสิทธิ์ตอนนี้เลยครับ ท่านมาออกมาเรียกร้องสิทธิ์ตอนนี้เลยครับ ท่านอย่าเพิ่งนิ่งเฉยนะครับออกแถลงการเรียกร้องสิทธิ์เลยนะครับ ไม่ใช่ ไปเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเขมรนะครับท่านเป็นคนไทย นะครับอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ท่านมีเครือข่ายกว้าง นักสิทธิมนุษยชนนี่เขามีเครือข่ายกว้าง นะครับ ออกมาเรียกร้อง ออกมาเรียกร้องครับ ท่านออกมาเรียกร้องเลยนะครับ ผมไม่ไปต่อว่าแล้วครับ แต่ว่าจะขอความกรุณา ทำกันหลายๆทางนะครับทำกันหลายๆทางท่านก็สามารถทำได้ เพราะนักสิทธิมนุษยชนเขามีเครือข่ายกว้างนะครับ ทหารชั้นผู้น้อยครับยศจ่าสิบเอกนะครับอีกคนพลทหารครับ เราลาดตระเวนทำตามหน้าที่เรามันแอบมาลอบวางกับระเบิด อย่างนี้ท่านต้องประณามและออกมาเรียกร้องครับ นะครับ เขาอาจจะเตรียมเรียกร้องก็ได้ครับ เพราะว่าเหตุมันเพิ่งเกิดนะครับ แต่ที่จริง เขาเร็วอยู่แล้วนะครับ เห็นโพสต์อะไรก็เร็วอยู่แล้วนะครับน่าจะมาโพสต์ประนาม เขมรไปก่อนเลย นะครับ แล้วจะเรียกร้องทางเอกสารก็ว่าไปนะครับแต่ท่านยังนิ่งเฉยอยู่ นะครับท่านยังนิ่งเฉยอยู่นะครับแล้วก็ ก็ขอบคุณนะครับ ไอ้กันจอมพลังอีกแล้วนะครับ ออกมา โพสต์ว่าจะมอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้แก่ทหารที่เสียขาไป นะครับที่เสียขาไปนะครับและจะลงไปทำการช่วยเหลือ นะฮะ จะลงไปทำการช่วยเหลือก็ขอบคุณลูกนะ ส่วนพวกเรา จะช่วยเหลือน้องทหารที่ต้องพิการใช้คำว่าพิการคนนี้นะครับ มันขาขาดอยู่แล้วครับโดนไอ้กับระเบิดเขมรเนี่ยนะครับ ข้อเท้าขาดอยู่แล้วนะครับตัดไปอันนี้ขาที่เจ็ดแล้วนะครับขาที่เจ็ดแล้วนะครับ นายสั่งให้ไปลาดตระเวนมันก็ต้องไปครับ นายสั่งให้ลาดตระเวนมันก็ต้องไปอ่ะนะเป็นลูกน้องเขาอะนะครับ